มาดูกันอีกข่าวนึงนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเห็นใจเจ้าของบ้านเช่ามากนะคะ เพราะว่าลูกบ้านหรือว่าคนที่มาเช่าบ้านเนี่ยแหมทำแสบจริงๆค่ะ เจ้าของบ้านก็น้ำตาตกนะคะ ก้มหน้าใช้หนี้ครึ่งแสนบาทค่ะ หลังลูกบ้านแสบนะคะ เบี้ยวค่าเช่านะคะ ยังทิ้งบิลค่าไฟให้ชำระมากถึง 11 เดือนทีเดียวค่ะ นายเรืองฤทธิ์นะคะสุริยงคตค่ะ แล้วก็ภรรยาก็เปิดเผยว่าให้คนนะคะเช่าบ้านโดยทำสัญญาการเช่าอย่างถูกต้องเป็นเวลา 3 ปี ค่าเช่าเดือนละ 12,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็หลังจากเช่าได้ 1 ปีเนี่ยก็เริ่มจ่ายค่าบ้านไม่ครบบ้าง บางเดือนจ่ายเพียง 3,000 ถึง 5,000 บาทบ้างนะคะ ตนเองเนี่ยก็เห็นใจค่ะ เนื่องจากต่างได้รับผลกระทบในช่วงโควิด -19 แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ คนเช่าก็ย้ายหนีออกไปเลยที่ไม่ได้บอกกล่าวนะคะ โดยค้างค่าเช่าแล้วก็ทิ้งบิลค่าไฟฟ้าที่ค้างชำระเอาไว้ถึง 11 เดือนค่ะ มูลค่าสูงทีเดียวนะคะ 48,765 บาท ซึ่งทางด้านของการไฟฟ้าเองก็เตรียมจะดำเนินการฟ้องร้องแล้วด้วย เนื่องจากตนเองเนี่ยเป็นเจ้าบ้าน ตอนนี้ก็ทำได้แค่การไกล่เกลี่ยขอผ่อนชำระกับการไฟฟ้า พร้อมฝากเตือนเจ้าบ้านให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะประสบปัญหาเหมือนกับตนเองค่ะ เบื้องต้นนะคะก็ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.ห้วยใหญ่ เพื่อติดตามตัวผู้เช่ารายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าของบ้านค่ะ
ก็ฝากเตือนก็ให้ดูดีๆนะครับ เรื่องค่าเช่าสัญญาการไฟฟ้าด้วยนะครับ ค่าไฟด้วยนะครับ เพราะเจอเคสนี้ผมก็12 เดือนนะผมก็ การไฟฟ้าส่ง จะทำรวบรวมเอกสารฟ้องศาลนะครับ ผม ให้เจ้าของบ้านนี่ ส่งฟ้องศาลเจ้าของบ้านครับไม่ได้ฟ้องเจ้าผู้เช่านะครับ ผู้เช่าก็ไป การไฟฟ้าบอกไม่มีมาตรการที่จะยกหม้อครับ ในช่วงโควิดครับ ปี63ถึง64เนี่ยไม่มีมาตรการยกหม้อ แต่ก่อนเห็นการไฟฟ้าเดือน2 เดือนนี้ก็ยกหม้อนะครับ ผมก็ชะล่าใจปล่อยยาวเนิ่นนานมา จนมาครบ11 เดือน 12 เดือนนี่การไฟฟ้าจะฟ้องเจ้าของบ้านครับ แล้วการไฟฟ้าบอกผมว่าให้เจ้าของบ้านไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเขาเองครับ แต่กับคนเช่าเองครับ แต่เขาให้เจ้าของบ้านน่ะจ่ายให้การไฟฟ้าก่อนแล้วให้ผมไป